สวัสดีจ้าเพื่อนๆ อันนี้ก็มาทำถอนหญ้าให้แตงเด้อจ้า แตงหวานหวานหวานๆ ลูกใหญ่ๆ ตอนแรกก็จะถอนกับมือก่อนเนาะ ต้องถอนกับมือก่อน ดูด้วยว่าเขาอยู่ตรงไหน เขาจะอยู่เป็นแถวของเขาอยู่แล้ว ไม่มีอะไรต้องคิดมาก ตุ๊กก็จะถอนอย่างนี้เลย เพราะว่าตอนนี้จะเอาจอบลงไม่ได้เด้อจ้า เพราะว่าบางต้นเขาก็ยังไม่งอกพี่น้อง นี่แหละ มันยาก เพราะว่าบางต้นยังไม่งอก อากาศมันหนาวจ้า มันเลยงอกไม่เท่ากัน ถอนดีๆ เดี๋ยวคนสวนมา เอ้ย ทำไมมาถอนของฉันทิ้งหมด อะไรอย่างนั้นอย่างนี้อีก เบื่อ เบื่อ เบื่อพี่น้อง อยากจะบอกเลิกหรือไม่บอกเลิกก็ดีนี่ โอ้ย คนสวนนี่อ่อนอัวกับชีวิตเด้อจ้ะ บอกเธอ เธอสามารถนั่งยองๆ ได้ใช่ไหมล่ะ ตุ๊กก็บอกว่าใช่ ถ้าเธอนั่งยองๆ ได้น่ะ เธอถอนหญ้าให้ฉันหน่อยได้ไหม ฉันก็บอกถอนตรงไหนล่ะ หว่างขาเธอไหมล่ะ เขาก็บอกว่าไม่ใช่เธอ พูดเพราะด้วย ไม่ใช่นะเธอ ถอนที่สวนแตง ฉันก็บอกว่า เธอปลูกเธอก็ถอนเองสิยะ ไม่ยอมเลยจ้ะ ไม่ยอมถอนเอง ต้องให้เราเห็นจนหมั่นไส้ ว่ามันมีหญ้าเยอะอะ เราก็ โอ๊ย หมั่นไส้เนาะ ถ้าเราไม่ถอนมันก็ไม่มีคนถอน เอ้า ก็ต้องมานั่งถอนอีกพี่น้อง ถอนไปถอนมาก็แบบ โมโห โมโหเด้อจ้ะ ทำไมเราต้องมานั่งถอนหญ้าให้เขาด้วย ทำไมไม่ถอนเอง ใครปลูกใครก็ถอนสิ ใช่ไหมล่ะเพื่อนๆ แทนที่เธอจะถอนเราก็ทำให้มันสวยๆ เพราะว่าเธอปลูก อันนี้ไม่ ก็จะมาให้แต่ตุ๊กถอนอย่างเดียว เห็นว่าตุ๊กเป็นเครื่องถอนหญ้าหรือไง เห็นว่าตุ๊กเป็นเครื่องถอนหญ้าหรือยังไง ไม่เข้าใจด้วยพี่น้อง โมโหหลายไหม โมโห โมโหพี่น้อง บอกเธอถอนให้หน่อย ฉันนั่งไม่ค่อยได้ แล้วเธอตาดีกว่าฉันอีก ฉันก็ตาเหมือนเธอนั่นแหละ ไม่ค่อยดีดอก อ่านคอมเมนต์เพื่อนก็ไม่ได้ ก็โดนว่าอีก แล้วฉันโดนว่า เธอก็ไม่ได้มาโดนว่ากับฉันใช่ไหมล่ะ แต่นี่ไม่ได้เล่าบอก เดี๋ยวสามีบอกว่า ถ้ามันเป็นอย่างนี้เลิกเล่นโซเชียลไปเลย เดี๋ยวก็จะมีอีกนะ เราก็ไม่ได้บอกหมดเนาะ โดนด่า ชีวิตพี่น้อง ชีวิต ไม่พ้น นี่เห็นไหม มันก็แค่นี้เอง เดี๋ยวไอ้ที่เหลือเขาก็งอกออกมา เห็นไหมล่ะ ต้นผักขมก็งามงาม ตุ๊กเอาไปผัดกินแล้วเด้อ อร่อยอร่อย ใครยังไม่เคยลอง ลองไปดู ผัดกินนี่ อื้อหือ อร่อยไม่อยากบอกใครเลย จิ้มก็ได้แบบน้ำพริกน่ะ อุ้ยอร่อย หรือว่าลวก ลวกก็อร่อยเหมือนกัน นี่ เห็นไหม โอเค แตงก็จะประมาณนี้เด้อจ้า เดี๋ยวเวลาเขางอกขึ้นมาหมด เราก็ใช้จอบได้ ผักคะน้าก็ยังสวยอยู่เลย สวยๆ <coughs> โอเคจ้า คลิปสั้นเด้อเพื่อนๆ เดี๋ยวตุ๊กจะทำร่องให้เขาก่อนสักหน่อย มือเดียว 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 เซียนไหมล่ะ นี่ ร่องก็จะได้แค่นี้ พริกก็เสร็จเรียบร้อย โอเคจ้ะ เพื่อนๆ คลิปสั้นเด้อจ้า ดูสวยงามขึ้น สวยงามขึ้นเยอะเลย สวนเรา พื้นที่จะเยอะเด้อจ้า แต่ตุ๊กจะเปลี่ยนมาปลูกตรงนี้ปีนี้ เพราะว่าเขาจะได้รับแดดมาก โอเค เมื่อกี้ตุ๊กก็ได้ปลูกผักสลัดไปแล้วสองร่องเด้อจ้า ผักสลัดสองร่อง สองร่องก็พอกินแล้วจ้า ขอบคุณมากๆ นะคะที่ชมคลิป ถ้าใช่กดชอบ ถ้าไม่ใช่ก็กดชอบค่ะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ